เฌอเบ็ทพาเนี่ย อยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะ วันนี้เรามาซื้อขนมในเซเว่นเพราะว่าเราอะที่บ้านเราไม่มีขนมเลย เราก็เลยมาซื้อเซเว่นเองค่ะ
ไปรีบไปรีบทำเวลาค่ะอ่าทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันพฤหัสนะคะ
เดี๋ยวสาย
อะ
เดี๋ยวสาย
อะไรนะลูก
เดี๋ยวสาย
เออเดี๋ยวสายไปรีบหน่อยค่ะวันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ วันกีฬาสีของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทด้วยนะคะ วันนี้ใส่ชุดกีฬาสีเหมือนเดิมทั้งอาทิตย์เลยใช่ไหมเฌออยู่สีอะไรคะ
สีเหลือง
สีเหลืองค่ะ รีบทำเวลาค่ะ ได้แม่อุก็เลยพาเขามา ซื้อของกินก่อนไปนะคะ ใส่แมสดีๆค่ะลูก เออใส่ให้มันเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝุ่น พี เอ็ม เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนต้องระวังนะคะ ใส่แมสกันด้วยนะคะ ทุกคนอ่ะเฌอเบ็ททำอย่างนี้สายนะลูก แม่อูก็ไม่ได้ไปสักทีออมเล็ตได้ยังคะ ออมเล็ตเป็นไร
ขอเรียกว่าหนูค่ะ
อะไร มายักคิ้วข้างนึงคืออะไร
เนี่ย
อะไรคะ
หมดแล้ว
ดีแล้วหมดอ่ะ เพราะซื้อมาแล้วไง ไม่เอาแล้วค่ะ
มันมีหลายลายเลย
เราไม่ได้มาถ่ายเซเว่นกันนานมากเลยนะเฌอเบ็ทเอาอะไรคะทำเวลาค่ะ นมเนมเอาไหม เออ เอาอะไร
ขอเลือกก่อน
ขอเลือกขอเลือกก่อน
ขอเลือก
พูดให้มันชัดๆออมเล็ตล่ะ
ขอเลือกก่อน
เอาอะไรดีเนาะ เดี๋ยวไปสายนะ เอาไหมเนี่ยออมเล็ต ไม่มาให้ชิ้นหนึ่ง ไม่เอาแล้วเบื่อแล้ว เฌอเบ็ทเอาหนมอะไรลูก เอาอะไรคะ อยากได้อะไร
เลือกกันเสร็จแล้ว
หืม
เลือกกันเสร็จแล้ว
เลือกใกล้เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ
อุ้ยมีคุ
ฮะ
มีคุโรมิ เอาจับเองไม่เห็นเหรอ มันคืออะไรข้างในอ่ะ
ข้างในมันมีแต่สติ๊กเกอร์
เออเหรอ เอาอะไรที่มันมี ของที่ดีอ่ะลูก หมดเหรอ
โกรธ
เฌอเบ็ทตด ทำไมอ่ะ ปวดอื้อเหรอ <laughs> ไปเร็วๆค่ะ
ไม่ออกอ่ะ
นึกไม่ออกเหรอ หยิบหยิบไปเลยลูก อะไร
เลือกได้สิบบาท
อะไรนะ มองไม่เห็น
เลือกได้สิบบาท
<coughs> สิบบาทเหรอ ได้สิบบาทก็ไปลูก เฌอเบ็ทได้ยังลูก
อ้าวเลือก
สองคนนี้ซื้อของยากมาเลย มากเลยนะทุกคน อ่ะ ไปดู จ๋า
เอาอันนี้มันแต่มันไม่มีราคา
มันคืออะไร
ไม่มีราคา
ไร้สาระจริงๆเลย ออมเล็ตเอาอะไรลูก
กูหมด
เหรอ เฌอเบ็ทพี่ออมเล็ตได้ของเต็มเลยนะ ถ้ามันช้าแม่อุ๊ก็ได้ไปส่งออมเล็ตสายนะลูก รถมันก็จะติดนะ เข้าใจไหม เร่งเวลาหน่อยค่ะ เอาน้ำอะไร ที่โรงเรียนไม่มีหรอ จ๋า
แม่อูเคยเห็นไหมเขาเอาฝาเนี้ยมาต่อต่อกันได้
อืม เห็นเห็น เอาไหม เอาไหม เจเล่ไหม
เอาเจเล่เหรอ แม่ออมเล็ตยังไม่เห็นเจเล่เลย
ไม่เห็นไม่ได้ยินค่ะเลยนะ
ออมเล็ตอยาก อยากได้กินเจเล่ที่มันเป็นอะไรนะมันแบบกล่องแบบนี้แต่เป็นของโลตัสอะ
อยู่นี่ค่ะ
กี่บาทอ่ะ
เอาเลยหยิบเลยพี่ออมเล็ตได้สี่ห้าอย่างแล้วนะ
ไม่เสียเอาทำไมไม่ได้เยอะ
ใส่แมสดีๆค่ะ ใส่แมสดีๆ
เฮ้ยหนูไม่ได้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไป ให้ให้น้องดูหน่อย
ไม่เดี๋ยวน้องทำ
ให้น้องดูหน่อยค่ะ ไปเลยหยิบมาลูกอยากกินอะไรไป มีน้ำ มีนม มีขนม ไปเร็วๆ ทาโร่ไหม
น้ำน้องขนม
เร็วๆมันสายแล้วลูก ห้านาทีแล้ว ทาโร่ไหม เอาไหม
เอา
เอาก็หยิบสิลูกหนวดสีเหลือง เอออ่ะไป
ออกไป
อืม เป็นอย่างเงี้ยกันนะ ไม่ต้องกลัว พี่ออมเล็ตเขาไม่กินหรอก
ที่หลอกของของแบบ
พี่ออมเล็ตไม่กินหรอกค่ะ ไปเร็ว น้ำ น้ำ พี่นะ ใส่แมสดีๆ ใส่แมสดีๆ
เดี๋ยวนะ
เอาดีๆ ดูดีดูดี ไปไป
มันดู
เขาไม่เอาแบบลูกหรอก เขากินไม่เหมือนลูก
ยี่สิบ
ใช่เหรอ
ยี่สิบ
อ่ะ เอาไป เอาไปให้น้องด้วย น้องเฌอเบ็ทกินหรือเปล่า พี่ออมเล็ตเอาอันเนี้ย น้องเฌอเบ็ทเอาไหม ใส่แมสดีๆค่ะ เอาน้ำไหม พี่ออมเล็ตเอาเจเล่
เลยเหรอ
เจเล่พวกเนี้ย เฌอเบ็ทเอาไหม พี่ออมเล็ตเอาสีม่วง
พี่ไปเอาเจเล่เหรอ
เออ เอาไหม ลูกเอาไหม สีม่วง เฌอเบ็ทเอาสีอะไร อยากกินเหมือนพี่ออมเล็ต นี่ไง สีม่วงอันนี้ไงเนี่ย เอาไหมคะ เอาหยิบค่ะ เอาน้ำอื่นก็ได้นะลูก อ่า เอาสีม่วงคนละสีม่วง อ่า เอาอะไรอีกคะ เอาอะไรอีกเร็วๆลูก ไม่เอาแล้วเหรอ เฌอเบ็ทพอยังลูก พี่ออมเล็ตได้สามอย่างน้องเฌอเบ็ทได้กี่อย่าง เขามีหมึกกรุบด้วยไป
ที่ไม่เอา
อ่า สามอย่างพอดี
เอาแค่สามอย่างพอ ถ้าเอาอันหนึ่งเก็บถ้าจะเอา
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรค่ะ
เอา
ไม่เก็บไม่ต้องเก็บค่ะ เอาไป เอาไหม
ต้องกิน
เอาเน็ตก็เอาไปสองห่อ
มามามาไม่เคยเห็นข่าวใช่ไหม
เอาเน็ตก็ อ้าวทำไมอ่ะ ข่าวเป็นไร
งั้นเอาอันนี้กลับได้ไหม
คนกินหมึกกรุบแบบแบบอะไรนะแบบจีนแล้วก็แบบเนี้ยแบบเหมือนในเนี้ย
เหรอ
น้องเก็บให้หน่อย
ไม่เอาเหรอลูก โอ้ยี่สิบบาทเอง เอาเน็ตเอาอีกไหมลูก
สิบบาท
พี่ออมเล็ตไม่กินนะ เอาเน็ตเอาไหมเนี่ย เอาไปเลยออมเล็ตสองอันนะ เอาไป
เก็บ
ไป
ทำไมไม่
เก็บ
อ๋อเก็บพี่ออมเล็ตเขาได้สองอันไปเร็ว
เอ้ยขอดูก่อนไม่มีขนม
เอาไหมหยิบไหมเอาอะไรไหม
โอ้ย
เนี่ยเวลาแม่อูบอกให้หยิบทุกคนก็ไม่หยิบ
ใช่
เอาอะไรไปให้เพื่อนกินด้วยไหมเอาไหม เอาอะไรเฌอเบ็ทเอาบอกให้ใส่แมสค่ะวันนี้พูดเรื่องแมสบ่อยมากเลยนะ
ไม่ให้
เอาเอาเอาเฌอเบ็ทเอาอะไรเอานี้ไหม
ไม่ให้
เอาไหม
ไม่ให้
ให้เอานี้ไหม เอานี้ไหมอ่ะอ่ะ ให้แม่อูให้ไง ไม่เก็บเนาะพี่ออมเล็ตไม่เก็บค่ะไม่เก็บ
ทำไมอ่ะน้องไม่เคยประหยัดหมาม่าไม่เคยสอนน้องประหยัดเลยว่า
อ่ะอ่ะเอาไป ไป
เอาขนมนี้
โอ้ยเร็วๆเชอร์แมน เร็วๆหน่อยได้ไหมลูกไป แล้วมันก็คันคออ่ะ ไปออมเล็ตเอาอะไรอีกลูก เอาไหมเอาอีกอย่างหนึ่งไหม ไปเร็วๆมามาต้องรีบไปนะเพราะมันสายแล้วค่ะ มาให้เอาคิดแคทลูกก็ไม่เอา ไปจ่ายตังค์ ฮะ ไปโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะซื้อขนมอะไรได้บ้างนี่ออมเล็ตสามอย่างเฌอเบ็ทสี่อย่างฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง เฌอเบ็ทฟันนี่ขี้งอนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะออมเล็ต บ๊ายบายค่ะ